รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณนภินทรศรีสรรพาง
นี้เนี่ย
ก็กล่าวถึงกรณีที่ไทยนะจะถูกภาษีนำเข้าเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ท่านบอกว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยตรง มีทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงคลัง แล้วก็อยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดค่ะ ว่าจะใช้วิธีการต่อรอง แต่จะเอาอะไรบ้างไปต่อรอง ยังไม่ขอลงรายละเอียดค่ะ
คือในส่วนตรงนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยตรงนะครับมีทั้งกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการหารือในรายละเอียดว่าเราใช้วิธีการต่อรองแต่เราจะเอาอะไรบ้างไปต่อรองนะครับซึ่งผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเพราะไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้
แสดงว่าทางกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้มีการเตรียมมาตรการรับมืออะไรใน
จริงๆเตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วเพียงแต่ว่าเราขอดูว่าภาษีที่ขึ้นนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็เหตุผลที่เขาคิดภาษีเราสามสิบหกเปอร์เซ็นต์มาจากอะไรเพราะว่ามันอาจจะมาจากโควต้านำเข้าส่วนเกินโควต้าเนี่ยประเทศไทยคิดภาษีอาจจะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้สิ่งเหล่านี้เราจะเอา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากอะไรแล้วเราตรงนั้นไปต่อรองแล้วก็สินค้าบางอย่างที่เรากำหนดโควต้าเข้าเนี่ยอาจจะเพิ่มโควต้าต่างๆให้กับอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องนี้ขออนุญาตให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นระหว่างกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็มีปลัดกระทรวงโดยตรง
ค่ะ แล้วก็คุณนภินทรก็พูดถึงการหาตลาดใหม่เพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เรื่องตลาดใหม่โดยเฉพาะในส่วนของผลไม้เตรียมไว้หมดแล้ว ซึ่งประเทศไทยมีจุดแข็งเรื่องผลไม้ ก็เตรียมทั้งตลาดจีนที่บุกเพิ่มขึ้น ตลาดอินเดีย ตลาดทูเคีย ดังนั้นเชื่อว่าในส่วนของสินค้าเกษตร โดยเฉพาะผลไม้ประเทศไทย พร้อมที่จะผลิตเพิ่มเติมได้อีกค่ะอีกทั้งพืชเกษตรที่รัฐต้องลงไปอุดหนุนช่วยเหลือก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพืชที่ทำกำไรได้ค่ะ